เอ่อ คุณกฤชกรที่เขาเตือนสวีเดนกับฟินแลนด์ค่ะ อ๋อที่ที่เตือนเพราะติดกับประเทศกำลังมีปัญหากันอยู่ เด้อพี่สุแมนบอกโอ้ขอบใจกชกรอันกชกรถ้ามีข่าวข่าวอีหยังเด้ออันเธอต้องเข้ามาในช่องพี่เด้อเข้ามาแล้วก็ต้องมามารายงานพี่นำเด้อฮู้บ่เพราะว่าพี่บางเที่ยกชกรเข้าใจบ่ว่าคนอยู่คนเดียวเนาะบางที่ข่าวสารอาจสิอาจสิล่าช้าแหน่ส่วนบ่แม่นบ่แม่นว่าอิหยังก็เขาเอิ้นอ่างัวหายแล้วจั่งล้อมคอกจั่งซี้นะกกชกรเข้าใจพี่อยู่เนาะเป็นอันว่ารู้กันใช่ไหมโอเคใช่ไหมทำตัวให้น่ารักนะเดี๋ยวพี่จะหาหอยให้กินเข้าใจหรือเปล่ากชกรคุณบัวสวัสดีครับอุ๊ยโอเคอุ๊ยน่ารักอ่ะอืมอย่างนี้นะหาหอยให้กินได้ง่ายๆเลยนะน่ารักมากเลยอ่ะจริงๆอยู่ก็ไม่ก็อยู่ประเทศเดียวกันก็แถวนี้มันก็หากินง่ายแท้หอยแหมเห็นเขาเจ้าไปเป็นแพ็คคู่แพ็คคู่เพ้อเขาเจ้าอยู่นำกันอีกต่างหากเด้นั่นไปไปกิไปไปหาหอยหาหยังกินนำกันเซยไปนั่นแหมแม่ใบสวัสดีครับจากวิวรช่องน้องบัวจ้าลูกจากแม่ใบเนาะค่ะเนาะค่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 ะกชกรอันเว้าง่ายๆว่ากะกะฮู้กะฮู้จักโตมาละมาระยะหนึ่งเนาะจั่งกล้าเว้าเล่นเว้าหัวนำ <laughs> เอาจักสอบข้าวสารว่าซั่นว่าเอ้า <laughs> อ๋อจะเอามาจะเอามาตุนให้ตุนตุนตุนให้ใช่ไหมพี่วรช่องเอาไปทิ้งไว้ที่สวีเดนเด้อเอาไปทิ้งไว้ที่สวีเดนเอากชกรอยู่แถบใดถามก่อนอยู่ประเทศเดียวกันนี่อยู่แถบใดบอกเมืองมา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  จริงๆเว้าแล้วก็เว้าอีกเนาะ เค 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 ไม่เป็นไร พี่วรช่องไม่ต้องห่วงฉัน โตผู้เดียวของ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 ทางนางของทางนอร์เวย์อยู่อยู่ออสอ้ากชกรอยู่บ่ไกลกันเด้อล่ะเธออยู่ออสโลอยู่เมืองหลวงนี่ขับขับเข้าเมืองหลวงถ้าถ้ารถบ่ติดก็ใช้เวลาประมาณแค่ชั่วโมงครึ่งเองเด้กชกรเข้าเมืองหลวงชั่วโมงครึ่งนี่เอ็งเอ็งก็ทิ้งเลยเด้เอ็งก็ทิ้งเลยเออไปง่ายขนาดคราวเดียวว่ามันอยู่ไกลอยู่กว้างอยู่ไกลกันติซั้นดอกโอ๊ยอยู่ใกล้ๆกันตัวนี้แหมห่วงตั่วเนาะไผสิบ่เป็นห่วงเพื่อนเจ้าสาวเบ้ย <laughs> น่ารักอะแต่ละคนแต่ละคนเนาะอ่ากกชกรพี่อยู่นี่เด้พี่พี่อยู่ไอ้ไอ้เทเอ่อเทินสไบเพราะว่าเทินสไบนี่ก็เป็นเมืองเป็นเมืองเป็นเมืองขึ้นชื่อของช่วงหน้าหน้าซัมเมอร์นะเออเพราะว่าช่วงช่วงซัมเมอร์นี่เขาพวกที่ว่ามีเรือมีหยังเขาก็สิแบบเอาเรือมาจอดมาหยังมันเป็นท่าที่ว่าคือเป็นเมืองคันคันเอิ้นแบบภาษาไทยบ้านเราก็เป็นเมืองแบบไอ้ไอ้นั่นคือกันเนาะสุดแต่ใจจะไขว่คว้าสวัสดีจ้ะน้องพาดแสดงว่าน้องพัดไม่เคยเข้ามาบ้านนี้สวัสดีทั้งยี่สิบล้านดวงใจนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะยี่สิบล้านดวงใจกับอีกยี่